และเมื่อพายุวิภามาถึงประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ตกหนักแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมไว้ดีที่สุด
เตรียมรับมือแล้วก็ติดตามข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
มาดูทางด้านของทหารกันบ้างครับหน่วยทหารระดมกำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายยกของขึ้นที่สูงนะครับเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเป็นอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุวิภาครับ กำลังพลจากรสิบเจ็ดพันสามในพระองค์ได้เร่งเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนห้าแยกพ่อขุนตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายโดยสนับสนุนการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายจากระดับน้ำที่อาจท่วมสูงเข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งมีการเตรียมพร้อมนะครับด้านยุทโธปกรณ์และการปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเป็นระบบเพื่อเป็นการเตรียมรับมือสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลของพายุวิภาที่คาดว่าจะส่งผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ
ทั้งนี้ค่ะหน่วยรอ สิบเจ็ดพันสาม ในพระองค์นะคะได้ยืนยันความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลกระทบหากเกิดอุทกภัยอย่างเต็มกำลังค่ะ